สวัสดีครับชาวไทย Sleepynight Gaming วันนี้นะครับ เราจะมาสรุปให้คนไทยฟัง ฉะนั้นเดี๋ยว เรามาเดี๋ยวผมเคลียร์นี่ก่อนฮะ คือสรุปแล้วเราจะมาคุยอันนี้กันนะครับ ก็คือ ตอนจบทุกคนเวลาทุกคนจบซีซั่น สอง สามก็จะเข้ามาอยู่ใน back end ก็คือก้นถุงนะครับ ก้นถุงก็คือจะเป็นล็อบบี้อยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกปุ่มที่อยู่ในนี้ โอเคนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะพาไปดู unit ใหม่ Commander ใหม่ แล้วก็ อะไรพวกนี้สำหรับ แคมเปญนะฮะ ต่อไปจะไม่เป็นซีซั่นสี่นะฮะ จะเป็นแคมเปญนะครับ โอเค อย่างแรกเลยมุมเราจะเริ่มจาก ซ้ายบน ซ้ายบนไปแล้วก็มา มันมีไม่กี่ปุ่มฮะ ก็คืออย่างแรกคืออันนี้คือ ตัวอธิบายครับ ยังสามารถซื้อของได้นะครับ ถ้ายังมีแต้มอยู่ โอเคนะฮะ ส่วน อันต่อไปครับ ทุกคนทุกคนจะมีปัญหาตัวนี้มากคือแคมเปญ แคมเปญเนี่ย คือ <coughs> เข้าไปได้เนี่ย ก็คือจะมีแคมเปญโผล่ขึ้นมาให้ทุกคน สามารถ register สมัครเข้าไปได้ฮะ แต่คือ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะ ว่าถ้าจะเข้าเข้าไปสมัครเนี่ย คือ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปนะฮะ อันนี้อันนี้จะเป็นแค่ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าแคมเปญนี้คือ The War of the Ring เนี่ย คือจะเป็นฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีมาเจอกัน แล้วก็จะมี ไอ้โฟรโดวิ่งเอาแหวนเริ่มจาก Rivendell นะครับ ก็คือเป็นตามหนังนะฮะ ก็คือจนไปถึง Mount Doom ก็คือก็จะไปโดนเสียบที่ Weathertop ก็คือไอ้ตรง ถ้า <laughs> ผมไม่ได้ดูหนังเป็นภาษาไทย ฉะนั้นผมตอบไม่ได้เอ่อแต่ถ้าคนรู้ช่วยคอมเมนต์ลงมาด้วยนะฮะ Weathertop เสร็จปุ๊บ ก็จะไปก็จะเดินไปเรื่อยๆ จนถึงเอ่อ Argonaut ที่มันมีไอ้ตัว ยื่นมือมาสองอันอย่างเงี้ยสองตัว แล้วก็ วิ่งเข้าไปในโมดอร์นะครับ แต่ถ้าฝ่ายร้าย สามารถ ตีได้ ตีได้ก่อน หมายถึงว่าทำ มันเป็น mission ให้ทำนะฮะ ก็คือก็จะได้ ก็จะจบ ฝ่ายร้ายก็จะชนะไป แต่ถ้าฝ่ายดีสามารถวิ่งไปถึง Mount Doom ได้ก็คือ ชนะไปนะครับ ต่อไปฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู สำหรับฝ่ายร้ายเองเนี่ย คือซึ่งมีคนน้อยอยู่แล้ว คน คนทำเกมเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่า ถ้า พลังแหวนถึง ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ย เราจะได้ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ได้ตัวนี้มาฟรีนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นข้อแม้คือสำหรับเล่นเฉพาะ War of the Ring อย่างเดียว โอเคนะฮะ ส่วน พลังของเขาขึ้นอยู่กับพลังของแหวนของเรา ถ้าแหวนเราสูงเท่าไหร่ ไอตัวนี้ก็จะแข็งแรงเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นก็ จี จี ไป เดี๋ยวเราจบวิดีโอ เดี๋ยวเราจะมาคุยตัวใหม่กัน แต่คือนี่คือตัวหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนกด register ครับ ต้องเข้าใจจุดนี้นะฮะ ถ้าไม่เข้าใจนี่ตาย อย่างแรกคืออันบนเนี่ย อันบนนี้คือคนเดียว อันที่สองคือเป็นทีมครับ ทีมก็คือเป็นทั้งทั้งกลุ่มหนึ่งร้อยคน โอเคนะครับ ก็แล้วก็มันก็จะมีเวลา แล้วมันก็จะมีเวลาบอกว่ามันจะเข้าไปเมื่อไหร่ โอเคนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือวิธีเข้าแคมเปญง่ายๆ โอเค แต่ถ้าจะมีอีกอันนึงเนี่ย มันจะมีอีกช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็หลังจากนี้ หลังจากแคมเปญเนี่ย มันจะเป็น preview preview ก็คือจะเป็นแบบว่า เออ จะมีแคมเปญนี้เข้ามา อยู่จะเข้าไหม แต่ใน อนาคตต่อไปเนี่ย ก็คืออันนี้คือหนึ่งแคมเปญ แต่คือต่อไปเนี่ย มันก็จะมีแคมเปญอื่นไปเรื่อยๆครับ แคมเปญอื่นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะ มันก็จะมา preview ว่าเนี่ยเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์นี้จะเปิดมาเป็นแคมเปญนี้สนใจที่จะเล่นไหม ก็คือเราก็ไป register เป็นกลุ่ม แล้วก็เข้าไปด้วยกัน แล้วก็ไปเล่นด้วยกัน โอเคนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นเข้าเปิดมาเรื่อยๆครับ ก็คือ ตอนนี้มันมีอยู่แค่อันเดียว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบมันไม่รอให้แบบว่าเฮ้ยมีหลายๆอันโผล่ขึ้นมาให้ให้คนเราเล่นต่อ แต่คือเราจะค้างอยู่หน้านี้อีกสักหลายวันหน่อยนะฮะ อันต่อไปครับ สามารถเล่นสมุดแดงได้ แต่สมุดแดงเนี่ยเล่นในเวอร์ชันนี้ โอเคนะครับ สามารถเล่นในเวอร์ชันนี้ แต่จุดดีของเขาคือแม่ทัพทุกตัวที่เรามีนะครับ จะเป็นเลเวลห้าสิบหมด โอเคนะฮะ เอ่อของผมเองนี่ผมเล่น ไอ ดี เอ่อ ไอ ดี อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้เล่น คือก็ นานๆที่เปิดทีฮะ เอาไว้ทำคอนเทนต์สำหรับแบบอะไรใหม่ๆแบบนี้ เพราะว่าของตัวเองเนี่ยผมเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว โอเค เราสามารถ ยังซื้อแพ็คได้อยู่นะครับ เราสามารถมี จอยตัวพวกนี้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้มันจะ โมขึ้นมาเพิ่มอีก ผมเห็นแล้วว่ามันจะเพิ่มมันจะโมเอาหน้าตาเป็นยังไง แต่คือสำหรับคนธรรมดาไม่สามารถมองมองได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ออกมา อันต่อไปครับ เรามาซ้ายล่างคือเรายังสามารถคุยได้เหมือนเดิม เรายังสามารถ เข้ามา เอ่อ เพิ่มพลังให้ Commander นะฮะ อันต่อไปครับก็คือเราก็จะมี Report อยู่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สามารถซื้อเหรียญได้ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แม่ทัพ แล้วก็ backpack เราก็เหมือนเดิม เราก็มาเช็คของเรามา สามารถ โมของก่อนที่จะเข้าไปในซีซั่นหรือว่าแคมเปญอันต่อไปได้นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ back end สำหรับ สำหรับ คนไทยวันนี้ เรามาคุยเกี่ยวกับของใหม่ที่เข้ามาในเกมนี้ดีกว่าครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมา อ่างง อ่ามีมันมีเยอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาหาวิธีหยุดมันกันอ่า โอเค อันนี้นะครับ เราจะเราเริ่มจากอะไรดีเนี่ย โอเค เราเริ่มจาก unit ใหม่นะครับ เราจะมี unit ใหม่ขึ้นมาก็คือ จะมี troll สองตัว ซึ่งเป็น troll โหดตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีครึ่ง troll คือสองตัวนี้คือเป็นฝ่ายร้ายแน่นอนแต่ครึ่ง troll นี่ดูดูดูไปดูมาน่าจะอยู่แถวอัมบานะครับ ส่วน Hill Troll เนี่ยน่าจะอยู่แถวกุนดบาตในความคิดผมนะฮะ ถ้ามีคอมเมนต์หรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างยังไง ช่วย เขียนลงมาเลยฮะ แล้วก็ Dale Watchman นะฮะ ถ้าไม่มีถ้าคนเคยดูเรื่อง Hobbit Dale จะอยู่ในแถวคนแคะนะครับ ก็คือจะเป็น unit นี้นี่คือ เอ่อ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไป break detail นิดนึงฮะ แล้วก็ Worst Hunter นี้เป็นฝ่ายดี ดูหน้าตาดูหน้าตาโหดนะ แต่คือ ดันเป็นฝ่ายดีซะงั้น โอเค Dale Hunter ไอ Dale Watchman นะครับ เขาจะเป็น unit อ่ายิง แต่สามารถ ทุบบ้านได้แรงครับ ก็คือ ผมก็ก็แปลกใจก็อย่างน้อยฝ่ายดีรอบนี้สามารถได้ทหาร unit นี้ แล้วมาจากเดลเนี่ย ในความคิดเห็นผมก็ควรจะอยู่ที่เดลใช่ไหมฮะ ฉะนั้น คนแคะอาจจะมีตัวนี้ครับ อาจจะมีแคมป์แคมป์จ้างอยู่ตรงนี้นะครับ อันต่อไปฮะ เออเดี๋ยวเราค่อยข้ามมา Worst Hunter นี่ตอนนี้จะอยู่ใน ป่านะครับ ก็คือผมเดาได้ว่าป่าฟางกรตัวนี้ หรือว่าอาจจะอยู่ทางใต้ลงมาหน่อยหนึ่งก่อนที่เข้าเข้าไปในกอนดอร์จากข้างล่างข้างล่างนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตัวนี้ น่าจะน่าจะได้น่าจะอยู่ป่าแฟงกอน ในความคิดผมผมอันตัวนี้ผมไม่รู้จักจริงๆอ่าโอเคนะฮะ อันต่อไปครับ Hill Troll ตัวนี้ไอ troll โหดนี่ผมว่าอยู่แถวกุณบาทแน่นอนดูดูจากเสื้อผ้าแล้ว ดูดูเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้ามันจน <laughs> อ่าอันต่อไปครับ half troll ตัวนี้น่าจะอยู่แถวกอนดอร์ตรง ดอแอมรอดกับอัมบานี่ผมผมเดานะฮะแต่คือถ้าเปลี่ยนยังไงนี่ช่วยเออก็ต้องขออภัยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆอันต่อไปครับ เราจะดูถึงแม่ทัพใหม่ที่จะออกมานะฮะแม่ทัพใหม่ที่ออกมาเนี่ยสกายแฮมเป็นนาสกู ผู้หญิงนะครับเป็นนาสกูผู้หญิงซึ่ง จะเป็น จะ buff หมา โอเคนะครับเวลาหมากัดเนี่ยมันจะติด poison ด้วย แล้วก็ ที่ใจห้าเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้อง buff ยิงธนูตัวตัวยิงแน่นอน ฉะนั้นตัวนี้ ตัวธนูจริงๆแล้วตัวตัวยิงยิงไกลเนี่ยผมคิดว่ามันได้ buff มาแล้วมันค่อนข้างโอเคในประมาณหนึ่งจริงๆ แต่คืออยากรู้ว่าถ้า skill พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างโอเคนะตัวต่อไปครับ ออคผู้หญิง ตัวนี้เนี่ย ผมอ่านใน Maggot Discord ของผมนะฮะ เเขาบอกว่า ขยะขยะแห้งขยะเปียกแล้วก็ขยะรีไซเคิลมารวมกันเป็นซุปเปอร์ขยะเพราะว่า skill เนี่ยคือเอามาจาก ปากซาวรอนนะครับเอามาจาก Green Nash นะครับเอามาจากอุรุไค อาร์ ห้า ที่เป็น White Hand นะฮะ ซึ่ง skill แต่ละอันเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะแต่คือ skill อาร์ ห้า ของตัวนี้เนี่ยเราไม่รู้แต่คือรู้อย่างเดียวครับว่าไอ้ skill สามอันนี้เนี่ย ที่ที่เราดูมานะฮะ เมาส์ก็คือเอา อาร์ สาม ของ ไอ้ปากซาวรอนมาเนี่ย แล้วก็เอาของ Green Ash ซึ่งแบบว่าฟันแล้วติดพิษอย่างเงี้ยก็คือมัน มันไม่โดนอ่ะในในความคิดผมอ่ะ เอ่อ แต่ character design ดูดีครับดูดีก็คือเหมือน <laughs> ชากุแต่เป็นผู้หญิงมาก็ อ่ามันก็มาอย่างเงี้ยเนาะ ยังไงต่อไปครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยถึง ลุงฮะ ลุงต้นไม้ดูพลังไอ้นี่น่าจะเป็น ที สาม ตัวใหม่นะครับ ในในความคิดผม ไม่น่าจะเป็น ที สอง เพราะเขาเป็นหัวหน้าของ Ent ใช่ไหมฮะ แต่ดูพลังฮะไอ้นี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยไฮไลท์ พลังของเขาคือมีกล้าม อ่าไอ้ พลังโจมตีเนี่ยอ่าร้อยห้าสิบ สมองแปดสิบแปดแล้วก็เดินช้ามาก แบบช้า มากอ่าแค่สิบนะฮะ แต่คือ skill จะมากกว่านั้นเนี่ย ก็คือมันจะเขาบอกว่ามันจะ buff ทั้งตัว Elf แล้วก็ Hobbit ก็คือมันก็ make sense นะฮะ แต่คืออยากรู้เหมือนกันว่า มันจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วดู skill แล้วเนี่ยก็คือ ไม่ ไม่เทพไปเลยก็คือก็เน่า เพราะว่า skill ด้านบนจะเป็นพลังโจมตี พลังข้างล่างก็จะเป็นพลังโฟกัส ซึ่ง คือ เหมือน เหมือนเขาต้องการจะทำให้มันทำได้หลาย ๆ อย่าง ฟังดูดีไงฮะ ฟังดูดีแต่คือพอมาถึงจริงๆแล้วมัน มันอาจจะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แต่คือมามาดูเทพครับเป็นผมผมก็อยากได้ ผมอยากได้ตัวนี้จริงๆแล้ว แต่คือผมเล่นฝ่ายร้ายอ่าตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปแม่ทัพ ตัวต่อไป ผมไม่มีอยู่ในตอนนี้ จะเป็นคนแคระครับ พลังคนแคระนี่ก็คือ ฟังดูแล้วก็ดูค่อนข้าง ค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะมี skill Musician ซึ่งเป็นเป็น skill ที่ของคนแคระทุกคนเนี่ย ส่วนมากจะมีนะฮะ ในความคิดผมจะมี skill tree เนี่ยเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็น อาร์ หนึ่ง เอ้ยเป็นเป็น tier หนึ่งหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น tier สอง แต่ส่วนมากมันไม่ไม่ออกมา tier หนึ่งมานานแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะออกมาเป็น ยังไงมันก็ต้องเอาตังค์นะ มันก็ต้องเอา tier สองมา แต่คือก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ นี่ก็คือตัวใหม่ที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เราก็ cover ใน back end แล้วนะฮะ ส่วน คำถามที่ ถามไปถามเยอะที่สุดเนี่ยคือจะอยู่ใน back end ได้นานขนาดไหนนะฮะ back end จะอยู่ได้ตลอดไปสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น คือเราออกจากห้องห้องนี้ไม่ได้ นะฮะ แต่ เอ่อ ก็คือพูดง่ายๆ account ที่เป็นที่ไม่ได้เล่นนะฮะ ก็คือมันก็ค้าง มันก็จะจะคาอยู่ในนี้ จนกว่ามันจะไปเข้าไปในแคมเปญนะฮะ ส่วน คนที่อยากจะเล่นอันต่อไปเนี่ย เกมมันไม่ได้พาไปอันต่อไปแล้ว ฉะนั้นต้องไปกด register เอานะครับ register เป็นทีม หรือเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าไปคนเดียวเนี่ย ไปคนเดียวแล้วกดเป็นทีมเนี่ยไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ฝ่ายคุณสูญเสียสล็อต เพราะว่าเวลาคน register เป็นทีมเนี่ยเขา register เป็นร้อยคน เป็นกลุ่มร้อยคน ฉะนั้นเนี่ย คุณควรจะ คุณควรจะเนี่ยนะฮะ ถ้า เราจะมาดู team list เนี่ย ทีมมันจะเป็นร้อยคนครับ โอเคนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย คุณควรจะ register เป็น ไม่ก็จอยกับเพื่อนเก่านะครับ หรือว่าหาเพื่อนใหม่เอา แต่คือถ้า register คนเดียว เป็นทีมเนี่ย คุณ เอา เก้าสิบเก้า คนสล็อตไป แล้วไอ้ทีมลองพูดว่าถ้าเป็นฝ่ายร้ายนะฮะ ถ้าฝ่ายร้าย register ไป คือคุณ register เป็นหนึ่งคนเป็นทีม อีก เก้าสิบเก้า คนที่ไม่ได้จอยทีมคุณเนี่ย เขาเข้าไปไม่ได้ครับ เขาเข้าไปไม่ได้คือสล็อตทำให้ balance ของเซิร์ฟเวอร์มันเสียไปนะครับ ก็คือพยายามพยายามเอาไว้นะฮะว่า register เป็นคนเดียว โอเคนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่มีกลุ่มที่จะเข้าไป แต่ถ้ามีกลุ่มแล้วก็ต้องรอให้หัวหน้ากลุ่มเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ค่อยเข้าไปนะครับ แล้วยังไงก็ฝากติดตาม ไลค์ คอมเมนต์มาด้วยครับ channel เราโตขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันครั้งต่อไป